สวัสดี นักศึกษา การผดุงครรภ์ไทย วันนี้อาจารย์สุชาติ จะมาบรรยายแนวการสอบปฏิบัติการผดุงครรภ์ไทย มี5ข้อ นะครับ ข้อที่1โจทย์ ให้แสดงวิธีปฏิบัติต่อทารก หลังการคลอดจากครรภ์ มารดา แล้วก็มีอุปกรณ์ที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับต้องปฏิบัติจริงนะครับคือ 1ตุ๊กตาทารก นะ2อ่างอาบ น้ำเด็กขนาดใหญ่ใส่น้ำอุ่น แล้วก็3อ่าง น้ำขนาดกลางน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็4มีผ้าขนหนู ขนาดผืนใหญ่ผืนกลางแล้วขนาดเล็กนะครับ แล้วก็5มีผ้าก๊อซนะแล้วก็6มีสำลี ไว้ใช้ ในการปฏิบัติ วิธี อาบน้ำทารกนะครับ แล้วข้อ7นะ <coughs> ต่อจากเมื่อกี้นะ <coughs> มี6 7มานะ7ฟองน้ำถูตัว แล้วก็8ก้อนสบู่นะสบู่ก้อนแล้วก็9แอลกอฮอล์นะแล้วก็10น้ำมันมะกอก11กรดเงิน 0.1% นะครับให้ คนที่เข้าสอบแสดงวิธีปฏิบัติต่อทารก หลังการคลอดจากครรภ์มารดานะครับให้เขาดูถ้าทำได้หมดเขาก็ให้คะแนนเต็มนะครับ ต่อไปก็ <coughs> เป็นคำตอบนะครับ คำตอบ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ คำตอบที่ว่างๆต้องเขียนนะครับ ให้ นักผู้เข้าสอบเขียนคำตอบไปนะ ทำยังไงทำยังไงนะ ทีนี้เป็นคำตอบนะครับนะ ว่าเมื่อทารกคลอดมาแล้ว <coughs> ผดุงครรภ์ต้องล้างมือก่อนให้สะอาดนะครับใช้สบู่ล้างมือ แล้วก็ใช้ผ้าสำลี หรือผ้านิ่มๆพันนิ้วมือเช็ดในปากทารก และจมูกทารก และหยอดตาเด็กด้วยกรดเงิน 0.1% เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อโรคโกโนเรียจากมารดา แล้วเอาน้ำมันมะกอกทาให้ทั่วตัวเด็ก แล้วเช็ดด้วยสำลี หรือผ้าอ่อนๆให้ตัวทารกแห้งแล้วฟอกด้วยสบู่ ให้ทั่วตัว และเช็ดตัวทารก ด้วยน้ำอุ่นๆจนหมดไขมัน เอาขึ้นเช็ดตัวให้แห้ง หุ้มห่อทารก ด้วยผ้าขนหนู ไว้เพื่อให้ทารก อบอุ่นพอสมควรนะครับนี่คือคำตอบและวิธีทำนะต้องทำวิธีปฏิบัติด้วย คนหนึ่งเนี่ย ต้องทำตามนี้อันที่เขาให้อุปกรณ์มาทั้งหมดนะครับ ต่อไปข้อ 2ให้บอกอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำคลอดและจำนวน ตาม แบบการผดุงครรภ์ไทยนะครับคือมี อะไรบ้างก็ต้องบอกเข้าไปนะครับ ทีนี้ไปดูคำตอบนะครับคำตอบอันนี้ต้องเขียนไปนะครับเขียนให้เขา คำตอบนะครับข้อ 2ก็มี 1ผ้ากันเปื้อน1ผืน 2พลาสติกปูรองคลอด1ผืน 3ผ้าเช็ดมือ2ผืน 4หมวกคลุมผม1ใบ 5กรรไกรปลายปั้น1อัน 6ชามกลม2ใบ 7ลูกโป่งยางสวนอุจจาระ1อัน 8ลูกโป่งยางดูดเลือด1อัน 9ชามรูปไต1ใบ 10เชือกผูกสายสะดือผ้าห่อสายสะดือ1ห่อ และ 11แปรงล้างมือ1อัน 12ครีมคีบเครื่องมือต้ม1อัน แล้วก็13สบู่ และกล่องสบู่1ชุด 14แอลกอฮอล์1ขวด 15มีดโกน1เล่ม 16ยาหยอดตาหรือขี้ผึ้งปฏิชีวนะป้ายตาเด็ก1ขวดหรือหลอด นะครับ แล้วก็17แอมโมเนีย18ทิงเจอร์ไอโอดีน50 cc 1ขวด19ด่างทับทิม1ตลับ20สำลี1กล่อง21ผ้าอนามัย1ห่อเดี๋ยว1ห่อนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู เป็น ต่อไปนะครับนี่ครับนี่ครับผ้ากันเปื้อนต้องเอาใส่เนี่ย2ผืน1ผืนนะครับ ใส่คนละผืน ทีนี้ก็ในผ้าปูรองคลอด1ผืน แล้วก็มี ผ้าเช็ดมือ2ผืน แล้วก็ มีหมวก นะครับ หมวกกัน เปื้อนนะครับ1ใบ นะครับ แล้วต่อไปก็มีกรรไกร ปลายปั้น1อัน แล้วก็มีชามกลม2ใบนะครับ ต่อไปก็ มี7มีลูกโป่งยางสวนอุจจาระ1อันแล้วก็8มีลูกโป่งยางดูดเลือด1อัน แล้วก็9ชามรูปไต1อัน10เชือกผูกสายสะดือและผ้าห่อ1ผืน แล้วก็11แปรงล้างมือ1อัน แล้วก็12ครีมคีบเครื่องมือต้ม1อัน ดูภาพต่อไปครับ ต่อไปก็มีข้อ13สบู่และกล่องสบู่1ชุด แล้วก็มี14แอลกอฮอล์1ขวด15มีดโกน1เล่ม16ยาหยอดตาหรือขี้ผึ้งปฏิชีวนะป้ายตาเด็ก1ขวดหรือหลอด แล้วก็18ก็แอมโมเนีย1ขวดนะครับต่อไป ข้อ18ก็มีทิงเจอร์ไอโอดีน50 cc 1ขวด แล้วก็19ด่างทับทิม1ตลับ แล้วก็20ก็สำลี1กล่อง แล้วก็21ก็ ผ้าอนามัย1ห่อนะครับ นี่แค่นี้แหละนะ ของ ต่อไปข้อ3โจทย์เขา บอกว่าเมื่อมีหญิงมาฝากครรภ์ ผดุงครรภ์จะซักประวัติอย่างไร แล้วก็ให้อธิบายไปนะก็มีหนึ่ง ประวัติครอบครัวมีอะไรบ้างสองประวัติการเจ็บป่วยในอดีตมีอะไรบ้างสาม ประวัติการคลอดมีอะไรบ้างสี่ประวัติการมีฤดูห้า อาการผิดปกติที่ต้องพบแพทย์ นะ ไปดูคำตอบกันนะครับ คำตอบก็ถามนะ การซักประวัติก็ต้องซักถามอายุที่อยู่อาชีพ ระยะเวลาการแต่งงานการซักประวัติทั่วไปก็มีดังนี้ครับหนึ่งประวัติครอบครัวนะมีอะไรบ้าง การซักประวัติครอบครัวแน่ซักเรื่องการเจ็บป่วยของสามี และคนในครอบครัวทั้งสองฝ่าย อาจจะมีผลต่อการตั้งครรภ์เช่นประวัติ โรคเลือดหรือโรคพันธุกรรมอื่นๆนะ ทีนี้ก็สองก็ประวัติการเจ็บป่วยในอดีต ที่เกิดขึ้นก่อนตั้งครรภ์อาจจะมีผลต่อมารดาทารกขณะตั้งครรภ์ เช่นขาดอาหาร โรคปอดไอหอบโรคหัวใจ โรคไตเป็นต้นนะครับต่อไปก็ข้อสาม ประวัติการคลอด ว่าเคยทำแท้ง ตั้งครรภ์กี่ครั้ง อาการผิดปกติ ในครรภ์ครั้งก่อน และวิธีทำคลอด อาการผิดปกติ หลังคลอดและจำนวนบุตรที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ต่อไปข้อสี่ประวัติการมีฤดู อายุ ที่มีฤดูครั้งแรก อาการก่อนมีฤดูเพื่อนำไป ใช้ในการทำคลอดนะครับ ต่อไปก็ข้อห้าอาการผิดปกติที่ต้องพบแพทย์ มีอะไรบ้างเช่น เคยมีเลือดออกทางช่องคลอดอาการ หน้านิ้วมือนิ้วเท้าบวมนะการบวมอ่ะนะ ปวดศีรษะนานตาพร่ามองไม่ชัดปวดท้องอาเจียนเป็นเวลานาน ไข้หนาวสั่น เคยมีน้ำใสๆไหลออกมาทางช่องคลอดหรือว่าเด็กไม่ดิ้นนะครับ เมื่อกี้นะ โจทย์ข้อสี่นะให้บอกตัวยาล้างขี้เถ้าทารก และให้เขียนส่วนประกอบและปริมาณที่ใช้วิธีปรุงยา และวิธีการใช้ยาตัวยาที่ให้มามีหางปลาช่อนแห้งนะครับ ข้อสองนี้ก็ชะมดเช็ดนะครับ ข้อสามก็ขี้แมลงสาบ ข้อ 4หมึกหอม ข้อ 5ลูกมะกอก เผาข้อ 6น้ำประสานทองสตุข้อ 7ก็พิมเสน ข้อ 8ก็ แผ่นทองคำเปลวใหญ่แล้วก็มีให้มาอีก ข้อ 9เนี่ยเกล็ดปลาช่อน ข้อ 10ก็เป็นลูกมะขามดีควาย 11ก็เป็นลูกสมอไทย 12กระบูนเนี่ย9 10 11 12นี้ไม่ได้ใช้นะครับก็ให้มาเกิน ให้มาเลือกนะแต่ที่ใช้ก็คือ ข้อ 1ข้อ 2ข้อ 3ข้อ 4ข้อ 5ข้อ 6ข้อ 7ข้อ 8นะครับ ใช้ปรุงยาเนี่ยนะ ทีนี้ข้อ 4ต่อนะครับ คือว่า เราจะต้องบอกเขาด้วยว่า คำตอบนะ ตัวยาล้างขี้เถ้านะมีส่วนประกอบอะไรบ้างและปริมาณที่ใช้ มีอะไรบ้าง เราเขียนกรอกไป1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็บอกวิธีปรุงและวิธีใช้ด้วยนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ คำตอบ ข้อ 4นะครับ ยา กวาดล้างขี้เถ้าเด็กนะครับ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็มีปริมาณที่ใช้อย่างไร แล้วก็ วิธีปรุงวิธีใช้นะครับ ก็มี หนึ่งหางปลาช่อนแห้งเผา3 หาง ข้อ 2ชะมดเช็ดปรุงพอสมควร แล้วก็ตัว 3ก็คือขี้แมลงสาบต้องคั่วนะครับ2 สลึง แล้วข้อ 4หมึกหอมแท่งเล็ก1 แท่ง แล้วก็ 5ก็เมล็ดมะกอก ต้องเผาให้สุกก่อนนะ3 เมล็ด ข้อ 6ก็น้ำประสานทองต้องสตุนะ2 สลึง แล้วก็มี 7มีพิมเสน1 เฟือง แล้วก็ 8มีทองคำเปลวแผ่นใหญ่8 แผ่นนะครับ แล้วก็วิธีปรุงและวิธีใช้ก็ให้นำตัวยาทั้ง8สิ่งนั้นนะ มาบด กับน้ำสุกนะครับ แล้วก็กวาดทารกเพิ่งคลอด ถ่ายล้างขี้เถ้า ใช้ 1 ถึง 2 ครั้งก็ได้ เพื่อล้างโทษ ลามกไม่ให้กระทำพิษนะครับ ทีนี้มีข้อ 5 ข้อ 5 ให้อธิบาย การเปลี่ยนแปลง ของมารดาในระยะ2 เดือนหลังคลอด ตอบ ร่างกายมารดาหลังคลอด เปลี่ยนแปลงทันทีทันใดอ่อนเพลียมากต้องการพักผ่อนเอาแรงอย่างสงบ มีการเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้นะครับก็1 2 3 4 5ก็อธิบายเข้าไป คำตอบนะครับ ร่างกายมารดาหลังคลอดเปลี่ยนแปลงทันทีทันใดอ่อนเพลียมากต้องการพักผ่อนอย่างสงบ มีการเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ ข้อ 1ชีพจรปกติหรือช้าลง อุณหภูมิ 2อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นอยู่ระหว่าง 99 ถึง 101 องศาฟาเรนไฮต์ 3ความดันโลหิตลดลงทันทีหลังคลอด จะต่ำสุดเมื่อรก ออกมาแล้วและค่อยๆคืนสู่สภาพปกติในวันที่ 5 หลังคลอด และ 4การขับถ่ายของเสีย ถ่ายปัสสาวะมากกว่าปกติใน3วันแรก หลัง7วันจึงเป็นปกติมีเหงื่อออกมากท้องผูกเสมอ แล้วก็ 5มีการเปลี่ยนแปลง ของโลหิตระหว่างคลอด เม็ดเลือดขาวสูงขึ้นแล้วลดลงเป็นปกติหลังคลอด2วัน ถ้าเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่เม็ดเลือดขาวจะสูงเล็กน้อยในวันที่ 3ส่วนเม็ดเลือดแดง ความเข้มข้นของเลือดจะลดลงใน3วันแรก แล้วเป็นปกตินะครับ นี่ข้อ 5อธิบายนะ อธิบายต่อ ข้อ 6นะครับข้อ 6ข้อมดลูก หดตัวลงทันทีหลังจาก รกออกแล้วมดลูกจะรัดตัวแน่นแล้วค่อยคลายตัว สลับกัน ตำแหน่งและรูปร่างของมดลูกจะเปลี่ยนแปลง เป็น รูปเกลียว ส่วนยอดมดลูกหนามากส่วนล่างบางและอ่อน ปากมดลูกหนาปกติยอดมดลูกสูงกว่าระดับหัวเหน่าประมาณ5 นิ้วฟุต คนเคยมีลูกแล้วจะสูงกว่านี้เล็กน้อยหลังจาก10 วัน จะค่อยหดตัวลงจนถึงสัปดาห์ที่6จึงเข้าสู่สภาพปกติ การเปลี่ยนแปลงกล้ามเนื้อและเส้นโลหิตของมดลูก จำนวนกล้ามเนื้อของมดลูก มี เท่าเดิมขนาดเส้นโลหิตแดงลดลง กล้ามเนื้อของเส้นโลหิต ลดหดตัวและเยื่อภายในหลอดเลือดแดงและเส้นโลหิต จะถูกทำลาย ต่อไปข้อ6ต่อ ต่อไปข้อ6ต่อนะครับ เส้นเลือดดำจะสูญหายไป นะครับ และกลายเป็นเนื้อพังผืดขึ้นมาแทน การเปลี่ยนแปลงของเยื่อมดลูก หลังคลอดแล้วเยื่อมดลูก ส่วนบนจะหลุดไปภายใน10 วัน ปนออกมากับน้ำคาวปลาและเยื่อพื้นส่วนลึกของมดลูก จะตั้งต้นเจริญ เติบโตใหญ่ตั้งแต่วันที่15หลังคลอดเป็นต้นไป และเรียบร้อย ภายใน2 เดือน ในบริเวณแผลที่ลกเกาะของมดลูก หลังจากคลอดแล้วแผลที่ลก จะเกาะ กลายเป็นเนื้อที่ประมาณ4 นิ้วฟุต สูงนูน กว่าระดับอื่น ในพื้นที่มดลูก หลังคลอด3 วันไม่ควรขูดมดลูก หลัง2 สัปดาห์แล้วจึงขูดได้ แผลในสัปดาห์ที่2จะเหลือ โตเพียง3 เซนติเมตร ปลายสัปดาห์ที่6จะเหลือเป็น จุดแดงๆเล็กๆนะครับ ต่อไปข้อ7นะครับก็เขียน คำตอบอย่างนี้นะครับ ข้อ7เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของคอมดลูกหลังคลอดแล้วปากมดลูกอ่อนมาก ไม่เหมือนเก่า ปลายสัปดาห์แรกเปิดอยู่ขนาด2 นิ้ว มือลอดเข้าไปได้ พอมดลูกกลับเข้าที่ช้ามาก และจะเรียบร้อยเหมือนเดิมเมื่อครบ2 สัปดาห์2 เดือนนะครับขอโทษ2 เดือน ต่อไปก็8การเปลี่ยนแปลงของช่องคลอด จะคืนสู่สภาพเดิม3 สัปดาห์แต่ไม่เหมือนเดิม การฉีกขาดเนื่องจากการคลอดปากช่องคลอดจะกว้างกว่าเดิม แผลที่ฉีกขาด จะเป็นแผลเล็กๆเยื่อพรหมจรรย์ขาดหมดเหลือเป็นตุ่มๆอยู่ข้างปากช่องคลอด ข้อ 9น้ำคาวปลาจะไหลออกเป็นปกติสัปดาห์แรกออก จากแผลที่รกเกาะพื้นมดลูก แล้วก็แผลที่คอมดลูก และ ช่องคลอดฉีกขาดก่อน 2-3 ชั่วโมงแรกนะครับ ต่อไปข้อ 9น้ำคาวปลามีลักษณะเป็นโลหิตใสและโลหิตก้อน เป็นก้อนๆแบ่งออกเป็น3ชนิด อันนี้นะเขาบอกว่ามีสีข้อหนึ่งมีสีแดงใน3วันแรก ประกอบด้วยเม็ดโลหิตแดงเม็ดโลหิตขาวเยื่อพื้นมดลูก และเมือกเรียกว่าน้ำคาวปลาแดงนะนี่เขาออกทฤษฎีด้วยแบบนี้นะ แล้ววันที่4ที่7นะ สีน้ำคาวปลาเป็นสีน้ำตาลที่ซีด มีเม็ดโลหิตแดงเม็ดโลหิตขาวมากเรียกว่า น้ำคาวปลาสีเหลือง หลังวัน3หลังวันที่7สีน้ำคาวปลาจะเป็นสีเหลืองแล้วกลายเป็นสีเขียวอ่อนนะครับแล้วกลายเป็นสีขาว ประกอบด้วยไขมันและเยื่อพื้นมดลูก และเม็ดโลหิตขาวเรียกว่าน้ำคาวปลาขาวนะครับ ต่อไปก็ จำนวน ข้อ 9น้ำคาวปลาที่ออกมาประมาณ500ถึง 1,000 ซีซีนะแล้วค่อยๆออกน้อยลงจนหมด ทีแรกมีสภาพเป็นด่างแล้วก็กลายเป็นกรดเกือบหมดนะ การรักษาช่องคลอด ให้ใช้ผ้าขาวที่สะอาดซ้อนทับ พับหลายชั้นโตเท่าฝ่ามือ หรือใช้ผ้าห่อสำลีปิดปากไว้ที่ช่องคลอด ต้องล้างช่องคลอดให้สะอาดด้วยน้ำด่างทับทิมนะครับ เพื่อให้มันรู้เพื่อให้ดูดน้ำเหลืองภายใน และผูกโยง ติดไว้กับเซลล์นะครับเปลี่ยน วันละ 2-3 ครั้ง หรือจะใช้ผ้าอนามัยก็ได้ที่นอนมารดาใช้แผ่นพลาสติกหรือกระดาษฟางรองรับน้ำเหลือง หรือน้ำคาวปลานะครับ จะไปต่อข้อ10ข้อ10 ข้อ10ความรู้สึกเจ็บท้องหลังคลอด เนื่องจากมดลูกบีบตัวมักเกิด ในหญิงที่เคยมีบุตรแล้วหลายคน เกิดเมื่อเด็กดูดนม เกิดเมื่อยังมีก้อนโลหิตตกค้างในมดลูก ในรายที่มดลูกบีบตัวไม่ดีหรือทำการเอารกออกไม่ดีนะ จะหายหลังคลอด4 วัน นี่ข้อที่11เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของเต้านม เมื่อคลอดแล้วเต้านม ยังคงคัดแต่ง2 วันถ้าบีบเต้านมจะมีน้ำขุ่นๆสีเหลืองๆขาวๆไหลออกมา ซึ่งประกอบด้วยน้ำเหลือง มีไขมันและอื่นๆเล็กน้อย มีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆให้แก่เด็กคลอดใหม่ๆรับประทาน นมมารดาท้องจึงไม่ผูกนะครับ แท้จริงจะปรากฏในวันที่3น้ำนมจะเริ่มมา เต้านมจะแสงตึงเจ็บปวดเล็กน้อย มารดาจะรู้สึกขั้นตัวเล็กน้อยนะ ทีนี้ก็จบการบรรยายแล้ว นะขอให้โชคดีในการสอบนะครับ สวัสดีครับ